ถ้าผิดจริงขอออกจากวงการ กระทิงลั่นกลางโหนกระแส เรียกได้ว่ากระทิงขุนณรงค์และบอลกำมันสองนักแสดงที่มีชื่อพัวพันกับคดีได้ออกมาชี้แจงกับหนุ่มกรรชัย ในรายการโหนกระแส ยืนยันว่าพวกตนเป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่เอาเงินไปลงทุน และไม่ได้เงินคืนเหมือนกับคนอื่นๆ และไม่เคยมีส่วนรู้เห็นกับเครือข่ายดังกล่าว โดยกระทิงยอมรับว่ารู้จักกับนิก นิโกโวคู หนึ่งในผู้ต้องหาคดีดังกล่าว เพราะเป็นพี่เขยของแฟนตน เห็นเขานั่งเทรดอยู่ที่บ้าน มีจอเยอะแยะมากมาย จึงสงสัยว่าคืออะไร สอบถามจนรู้ว่าคือการลงเงินแล้วก็ให้ระบบ เอ ไอ เทรดเอากำไรให้ ลงเงินไปแล้วจะได้กำไรเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยกำไรที่ได้มาก็ต้องมาหักคืนให้ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตนได้เงิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากกำไรทั้งหมด หลังจากนั้นตนสนใจก็เลยลงเงินไป หนึ่งแสน บาท เป็นเงินส่วนตัวไม่ได้คิดอะไรเยอะ เหมือนเอาเงินไปฝากไว้เล่นๆ แต่ก็ได้กำไรกลับมาจริงๆ ได้มาตลอดเกือบปี จนตนสามารถถอนเอากำไรออกมาเติมทุนจาก หนึ่งแสน บาท กลายเป็น หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ภายในเวลาไม่นาน แต่สุดท้ายก็เกิดปัญหา ถอนเงินออกมาไม่ได้เหมือนกับผู้เสียหายรายอื่นๆ สำหรับอภิรักษ์ กระทิงยอมรับว่ารู้จักเช่นกัน โดยรู้จักผ่านนิก เคยไปกินไปเที่ยวกับเขาอยู่หลายครั้ง แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาตนไม่รู้เลยว่าทั้งนิกและอภิรักษ์เป็นผู้ต้องหาหนีหมายจับ กระทิงและบอลยืนยันว่าไม่เคยชักชวนให้ใครมาลงทุน เพียงแค่เวลามีคนถามว่าลงทุนอะไร เทรดอะไร ก็จะเล่าไปตามจริง บอกว่าได้เงินจริงๆ เพราะตนก็ได้เงินกลับมาจริง แต่ยืนยันว่าไม่เคยกล่าวชวนใครให้มาลงทุนด้วยกัน ทุกคนล้วนสนใจและมาสอบถามเอาทั้งสิ้น ส่วนที่ผ่านมาแม้จะไม่ได้เงินมา สามถึงสี่ ปี แต่ไม่คิดจะออกมาแจ้งความ เพราะไม่คิดว่าเรื่องมันจะลุกลามใหญ่โตเท่านี้ คิดว่าลงทุนก็คงมีทั้งได้และขาดทุน ก็เลยคิดว่าฟาดเคราะห์ ยอมรับว่าตรงนี้คิดน้อยเกินไป และทำให้คนอื่นๆได้รับผลกระทบ ก็อยากจะขอโทษต่อสังคมในเรื่องนี้ กระทิงยังได้ลั่นวาจากลางรายการว่า ยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ให้มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมด หากผลออกมาว่าตนผิดจริง ตนยินดีออกจากวงการบันเทิง ไม่โทษใครทั้งนั้น เพราะถึงตอนนั้น ถ้าผลยืนยันว่าตนผิด ก็คงไม่มีใครอยากดูละครของตนอีกต่อไป